ความรักความเมตตา ความสันติสุข จงมีกับญาติโยมและสาธุชนทุกคนบนโลก ความรักความเมตตาความสันติสุข จงเกิดแก่ บุคคล ทั้งโลกเนาะตรงนี้ก็คือ รูปพระเยซูที่ใหญ่ที่สุดใน โลกก็ว่าได้เนาะที่ประเทศบราซิล โคปาคาบาน่า เป็นที่ระลึกนะนึกถึง ก็ตรงนี้ก็จะเป็น วิว
Vai, descer não, descer não, vai.
เป็นวิวรอบเกาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเที่ยวเนาะ ประเทศบราซิล สาธุสาธุ มีความสุขร่วมกัน